คุณผู้ชมคะการทำธุรกิจที่คำนึงถึงสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมนะคะ คือหนึ่งในบทบาทที่สำคัญของบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โออาร์ ที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เช่นเดียวกันกับโครงการไทยเด็ดนะคะ ที่เริ่มโครงการมาตั้งแต่ปี 2561
และสำหรับโครงการไทยเด็ดเนี่ยนะคะ ได้จัดมุมไทยเด็ดเพื่อนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด มาจำหน่ายในร้านขายของฝาก ตลอดจนตลาดไทยเด็ดและไทยเด็ดแมทชิ่งเดย์ซึ่งล่าสุดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 ที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อให้ผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการน้ำมัน PTT Station จากจังหวัดต่างๆ มาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ เพื่อนำไปวางจำหน่ายในมุมไทยเด็ดต่อไปค่ะ
และมีสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ที่เข้าร่วมโครงการแล้ว 177 แห่งทั่วประเทศค่ะ และยังมีเป้าหมายที่จะขยายไปยังสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ